ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุปกรณ์พวกนี้ ทำให้ผมเกิดแผล ผมอาจจะเป็นบาดทะยักได้ ขอลองทาบดูก่อนนะ <laughs> ผมว่ามันดูตลกอ่ะ มันคงไม่ได้หรอกนะ มันคงไม่โอเคอ่ะ คงไม่ต่างจากอันเดิมอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมออฟ Outer Biker นะฮะ ผมได้มีโอกาส ได้ กระจกมาใหม่จาก ค่าย WSW นะครับผม ก็จะลองมา ทำการใส่กันดูในวันนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาทั้งหมดนะครับ อืม อันนี้คือขาสำรองปะ ผมไม่มั่นใจเนี่ยนะฮะ หกเหลี่ยมให้อันนึง ประแจไม่ได้ให้มานะ ไปหาซื้อเอาเอง อืม คือกระจกทรงเนี้ยส่วนมากอะผมเห็น หลายคนมักจะติด ใต้แฮนด์ถูกไหม แต่วันนี้ ผมจะลองใส่เอาขึ้นข้างบนแฮนด์ดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันไม่ work ก็อาจจะต้องใส่ใต้แฮนด์เหมือนกับคนอื่นเขาอะนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาหาเครื่องมือกันก่อนนะฮะ ซึ่งเครื่องมือนี้ก็จะเป็นของเก่าของพ่อผม ก็คือเป็นสมบัติพ่อนั่นแหละฮะ ก็เนี่ยฮะก็จะประมาณนี้แหละ มันเบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์แปด เดี๋ยวผมขอหาเบอร์แปดก่อนแล้วกัน เบอร์เจ็ด เบอร์แปด อ๋อ ด้านนี้ โอเค พอดีเลย เขาตักตายวะ อันนี้เป็นหัว ประแจกีดกันเพื่อนนะครับ ประแจบล็อก อากาศร้อนมาก แต่ผมอยากทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไง ผมทนได้ ผมยอมร้อน เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆนะฮะ ชาว biker หรือว่าชาวสองล้อด้วยกัน แล้วด้วยความที่ว่าเครื่องมือของพ่อผมมันเก่ามากอะบางอันก็เป็นสนิมจนไม่เห็นเบอร์หมดแล้วเนี่ย ส่วนมากเบอร์แปดถ้าเกิดเป็น ประแจที่เอาไว้มั่นกัน หรือประแจแหวนนะฮะ จะจะมีเยอะนิดนึง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ ถอดของเก่าออกก่อนแล้วกันนะฮะ ทุกครั้งในการถอดผมต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุปกรณ์พวกนี้ ทำให้ผมเกิดแผล ผมอาจจะเป็นบาดทะยักได้ เพราะฉะนั้นผมต้องใช้เครื่องมือของพ่อผมอย่างระมัดระวังนะครับ คือพ่อผมเป็นช่างมาก่อนแล้วนะฮะ เขาก็จะมีเครื่องมือ เก็บไปเยอะ ถามว่าผมเป็นช่างบ้างไหม เฮ้ย จะว่าไปถอด แบบ ไม่มีกระจกแม่งก็โคตรหล่อเลยนะ ขอลองทาบดูก่อนนะ <laughs> ผมว่ามันดูตลกอะ่ะ มันคงไม่ได้หรอกนะ มันคงไม่โอเคอะ คงไม่ต่างจากอันเดิมอะ่ะ ผมคงต้องยอม ใส่แบบที่เขาควรจะใส่กันนะฮะ ก็คือเป็นข้างล่าง แบบนี้ แล้วเขาใส่กันช่วงไหนวะ ถ้าเกิดหักสุดแบบนี้มันจะติดไหม ก็คงต้องเป็นแบบนี้แหละ ดูแล้ว เนี่ยนะฮะ มันคงจะไม่ได้ข้างบนน่ะ ดูแล้วอะ ข้างล่างก็ข้างล่างวะ กว่าจะแต่งให้มัน หล่อหรือว่าถูกใจเราได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะคุณผู้ชม ผมเองก็ ไม่ใช่ช่างแล้วก็ไม่ค่อยมีจะมีความรู้ซะด้วย ประมาณนี้ปะถ้า โค้งโดนไหมเต็มเต็ม ก็ต้องเอาขึ้นหนีมาอีก ประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีใครช่วยกูเลย ถ่ายกูก็ถ่ายคนเดียวทำกูก็ทำคนเดียวตัดต่อก็กูถ่ายก็กู ตอนนี้ประเด็นอะ ไม่ได้เกี่ยวแล้วว่ามันจะโดนตัวถังรถไหมนะ สำคัญคือถ้ากูใส่เสร็จแล้วกูจะมองเห็นรถข้างหลังไหม ยังไม่รู้เลยเฮ้ยกูจะเกิดมาเป็นลูกช่างทำไมวะเนี่ยเครื่องมือก็มีแต่แม่งทำเหี้ยอะไรไม่ค่อยเป็นนะมาประแจมั่น ประแจแหวนนะฮะ เกี่ยวเอ๊ะซ้ายออกขวาเข้าโอเค ฮึบฮึบฮึบ ตึงมือก็พอมั้งฮึบ ฮ่าฮ่ากูว่าแล้ว ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยไงวะ กูใส่ถูกไปเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าพอใส่ข้างล่างแล้วเฮ้ยข้างบนมันโล่งดีจังเลยวะหมุนซ้ายไม่โดนโอเคกระจกมันปรับได้นี่ปรับกระจกสิเครื่องมือผมก็ <coughs> เตรียมมาครบหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ใส่ คือตอนนี้มันร้อนมากเลยนะ เนี่ยฮะอันนี้เป็นบูทเสริมเหรอให้ยืดลงมาใช่ไหมเสริมปั๊บต่อจากฐานเดิม กระจกต่อไปอีกทีนึง ใช่เหรอ ไม่รู้คิดถูกเปล่าวะเนี่ยใส่ข้างเดียวสองอันอย่างนี้ได้ไหม คือมันจำเป็นต้องใส่ไหมบูทหรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้หรือว่าใส่ก็ดีถ้าผมไม่ใส่เดี๋ยวกูก็ต้องแก้อีกคือตอนนี้ใส่ให้มันมีใช้ก่อนแล้วก็ใส่ข้างนู้นใช่ไหม หมุนไปได้ไหม หลบหลบหน่อยหมุน เลี้ยวมา เลี้ยวเลี้ยวมาสิวะโดนไหมอ๋อโดนเหยียบขึ้นไปอีกหน่อยสอดกลางเลยเลยกัน <laughs> ปั๊บโอ้ยไม่โดนเว้ยใช้ได้ น็อต ถ้าผมจะให้เพื่อนๆคอมเมนต์ว่าผมใส่ถูกไหมนะ คงยาวเป็นหางว่าวแน่ๆเลย ไม่ต้องคอมเมนต์รู้แล้วว่าผิด แต่ผิดเป็นครูฮะ จนตอนนี้ผมจะเป็นอธิบดีอยู่แล้ว ทำไมไม่เข้า อ่ะผิดด้าน แต่มันก็ดีไง ทำเองแล้วก็จะได้รู้ไง มันถูกไม่ถูก แต่ทำเองมันก็เหนื่อยไง ทำผิดเดี๋ยวมันก็ต้องมาแก้ใหม่อีก ไปอู่ก็เสียตังค์ไง เออ มันก็ไม่ยากหรอก มันปรับยังไงเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บยังไม่เห็นเลย ข้างนี้ก็เห็นแต่ท่อ ข้างนี้เห็นแต่ตีนตัวเอง มันต้องหมุนได้สิ ใช่ไหมไม่ปกติเขาติดกัน มันติดอย่างนี้เลยเหรอ ติดเกินไปเปล่า เนี่ย ติดนิ้วเลยเด้อ มันต้องใช้บูท จากเมื่อกี้ที่ผมได้ลองทดสอบการใส่บูทที่เขา อ่าให้มานะฮะ ผมก็มันมันใส่ได้แค่อันเดียวอะอีกฝั่งหนึ่งมันใส่ไม่ได้นะฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ ไออันเนี้ย ถ้าเกิดมันใส่ได้ผมว่ามันก็ช่วยได้ในส่วนตรงมันจะต้องไม่มาชิดกับคันเร่งผมมากเกินไป ทีนี้การใส่มันต้องใส่หน้าสายหรือหลังสายวะ เราใส่ตรงนี้แล้วกันมั้ย เวลาเลี้ยววับ อันอัน ลองหักมาสุดสิโดนไหม สายติดเลย ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วกัน แต่อย่างว่าอยากหล่อก็ต้องทนนะ เดี๋ยว คลิปนี้ใส่ให้เสร็จก่อน แต่คิดว่าคงไม่ต้องถึงมือช่างหรอกมั้งเอาอยู่นะ เอาอยู่ เอาอยู่ทุกวัน ฮึบ กะด้วยสายตาล้วนๆเลยนะ ให้มันได้งี้สิ <laughs> โอ้ย อัดคลิปอยู่ก็ อัดคลิปอยู่ก็มีถั่วต้มมาขายด้วยนะฮะ <laughs> อ่า มาได้จังหวะจริงๆ ต่อ เนี่ย ไอ้ข้างเนี้ย บูทที่ผมใส่ มันใส่ได้แค่ข้างเดียวจริงๆนะ ข้างนู้นมันใส่ไม่ได้ ถ้าเลี้ยวมาฝั่งนี้ปุ๊บ ปึ๊บ ขันต่อ เอาละ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการปรับกระจกกัน เห็นเปล่าวะเนี่ย ไอ้ข้างเนี้ยเห็นละ ไอ้ข้างเนี้ย ปั๊บ ชนไหม ปึ๊บ นิดเดียวครับ เป็นการกะที่เป๊ะมาก สตาร์กยังอาย เขาขับกันยังไงโดยที่มันไม่โดนนิ้ววะ หรือว่ากูใส่ผิด ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก มันอยู่ที่แนวใครแนวมันเว้ย เราต้องไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเหมือนด้วย เราต้องมั่นใจในตัวเองเว้ย ลองไปขับดูว่ามันโอเคไหม เวรกรรมจริง อ้าวเข้าไปใหญ่เลย คือสไตล์ผมนะฮะ ชอบทำเรื่องยากๆ ให้แม่งยากขึ้นไปอีก อืม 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 เหงียนมาปั๊บ โอ้โหเหี้ยเต็มๆเลยวะ อืม ไม่โดนละ เออ งี้ดิ ครับ ครับ เรียบร้อย ถึงมันจะไม่ค่อยสวยก็เถอะ แต่มันก็ ใช้งานได้โอเคแล้ว เรียบร้อย จบสักที เราก็ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะ เสร็จกันไปแล้วนะฮะกับ การใส่กระจก เขาเรียกอะไรกระจกสอดล่างเหรอหรือว่ายังไง สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Outer Biker ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ถึงอาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมาย ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอเคฮะ